ปี 2022 นี้นะคะ ทาง BetterPitch และอาจารย์ต้องตามีคอร์สใหม่มาให้ทุกคนได้เรียนกันนะคะ ชื่อคอร์สสไลด์อัจฉริยะคำว่าอัจฉริยะจริงๆเนี่ยความตั้งใจของอาจารย์เนี่ยคืออัจฉริยะจะเป็นคนที่เห็น pattern ได้เร็วกว่าคนอื่น ซึ่งการเห็น pattern เนี่ยคือการใช้ภาพนั่นเอง ในตัวคอร์สเนี่ยจริงๆถามว่าทำไมต้องลงทุนเรียนอ่ะพูดตรงๆแล้วทำไมต้องซื้อคอร์สเนี้ยมาเรียน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดออกมาเนี่ยแล้วมีตัวหนังสือเนี่ยคนไม่ฟังทุกคนในหน่วยงานทุกวันนี้ที่เราประชุมกันยืดยาวเพราะสไลด์ไม่สามารถจับใจความสำคัญได้ เพราะว่าเราจับข้อมูลสำคัญไม่เป็น เราไม่รู้ว่าจะใช้สียังไง ให้มันโดดเด่นและสวยงาม ในงานทางการนี่แหละเนาะไม่ว่าพวกเราจะเป็นอาจารย์นะคะ เป็น Executive นะคะ หรือว่าเป็นผู้จัดการบริษัท หรือเป็นคนทำงานแข่งขันทุกคนเนี่ย อาจารย์อยากให้เชื่อจริงๆว่าถ้าเราเรียน Presentation Course นี้แล้วเนี่ย มันจะยกระดับให้เราพูดอะไรก็เข้าใจง่าย อาจารย์เนี่ยแต่ก่อนพูดไม่รู้เรื่องเลย พอมีตัวคอร์สเนี่ยเชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนใช้เวลาเรียนเราต้องใช้เวลาเรียนนะ เอากระดาษมาพับตามที่อาจารย์สอนเนี่ยสัญญาเลยว่าหลังจากเสร็จแล้ว ทุกคนจะทำเป็นเหมือนอัจฉริยะเลย เพราะว่าเราใช้สไลด์พูดแทนเรา จะพูดเก่งไม่เก่ง ถ้าพูดเก่งสไลด์ทำให้พวกเรายกระดับขึ้น ถ้าพูดไม่เก่งสไลด์จะพูดแทนเราอาจารย์สัญญาเลยนะคะพบกันในคอร์สสไลด์อัจฉริยะนะคะ เพื่อจับข้อมูลสำคัญทำให้สวยงามนะคะ และก็เกิด Genius Visualization ใน Big Data นี้ ไม่ว่าจะเป็นในระดับผู้บริหารนะคะ ผู้จัดการหรือว่าน้องๆนักเรียนแล้วก็อาจารย์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ เจอกันค่ะ